มัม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 
ถึงบางบอกว่านั่นแหละบอกแล้วอย่าไปยุ่งกับบนนี้มันคบไม่ได้
เออ มัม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 
ทั้งผัวทั้งเมียมันนั่นแหละ นั่นแหละเวลาไปนะบอกผมว่าเออใส่น้ำมันให้อย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใส่สักบาท
อืม อืม
ไม่ใส่สักบาทเมียมันนะ
รถใต้ถังขยะนั้นมันมันไม่รู้สึกมีเศษอาหารอยู่ไหมอะรถ
นะ
ใต้ถังอะไรใต้ตะกร้า
ไม่มีแล้ว
ไม่มีเหรอ
อืม
ดู มัมใหญ่เลย
เมียมันบอกว่าเออเดี๋ยวไปตรงนี้เดี๋ยวใส่มันให้ห้าสิบให้ร้อยหนึ่ง ไม่เคยใส่สักบาท
เออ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 
มันพูดแบบคนสุพรรณนั่นนะ
เออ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  เอออืม เออเออ นั่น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  เออเอออย่าแย่งของน้องโทนเออนั่นนั่นนั่นอย่าแย่งของน้องโทนอย่าแย่งอย่าแย่ง เออ
ไม่เคยใส่สักบาทนะยังหาว่าผมเนี่ย เออกินค่าแรงเยอะอะไรอย่างนี้
อืม ดูพง
แล้วมันใช่เรื่องไหมอ่ะพี่ งานของผมหรือเปล่า
นั่นนั่นนั่น กินไปขู่ไป
บางบอกว่าบอกแล้วอย่าไปยุ่งกับไอ้พวกนี้มัน
เออนั่น
ให้ผมบอกผมตอนไหน หรือว่าบอกผมตอนไหนผมก็รู้จักพี่เนี่ยไม่กี่วันเนี้ยกับเมียพี่นี่แหละ
เนาะเอ็มแล้วเนาะเอ็มแล้วนั้น นั่นเอ็มแล้วนั้นโอ้เอ็มแล้ว อืมอืม เอาเมียวมันก็กินของน้องต่อล่ะ เอาเด้อเหมียว